เอาละ นี่คือแผนปฏิบัติการแย่งแซนด์วิช เลย เอาละคือเราจะมาเล่าเรื่องถึง ไอตอนนั้นที่ผมไปแย่งแซนด์วิชมาจากไอเฮียอ้วน เฮ้ยแซนด์วิชกู ก็แย่งมาได้อะกูก็เจอหลบว่ากูเร็ว กูมีความสามารถพิเศษกูวิ่งเร็วกูแข็งแกร่งดูดิก้างกูเนี่ยเป็นไงก้างกู มันมีวิธีอยู่สองแบบ สองสามแบบหนึ่งทำงูทำงี้ไปเรื่อยเปื่อยของกูกูล็อกกูตีมัน ตบมัน กระโดดปีนขึ้นบันไดกระโดดมาตีหัวมันบู๊ กูล็อก และในที่สุดกูก็จะได้แซนด์วิชมานั่งแดกบนท้องไอ้เหี้ยอ้วนมันก็จะนอนตาย มือเด็กด้วยมึง โคตรล็อกเลยเหี้ย